รถดูแบบเยอะมากนะครับทุกคน ก็โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง KNKTV นะครับ พบกับผม Mr.nick เนาะนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำการเราเป็น GTA นะครับ เราก็ทำการกวนเมืองนะครับทุกคน คือวันนี้นะทุกคนครับ ผมก็จะมากวนเมืองนะครับ ก็คือเราจะกวนเมืองคือจะยิงตำรวจนะครับ เพื่อให้ดาวขึ้นนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะได้กี่ดาวกันนะครับ โอเคนะครับดาวแรกเราหาตำรวจกันเลย พี่มีปืนเยอะแยะมากมาย ทำไมแถวนี้มีตำรวจวะ เราก็ต้องหาตำรวจก่อน ตำรวจอยู่ไหนเหรอจ้าไอ้น้อง น้องเสื้อแดง พี่ขอฟันหน่อย เอา <laughs> ฟันไม่โดน เฮ้ย โดนนะทุกคน เฮ้ย เองช่างกล้า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่ โดนไป แค่นี้เอง ต้องตกใจแล้ว โอ้โห กวนเมืองจริงครับทุกคน เฮ้ย เล่นอย่าทะเรนกับพี่น้อง อย่านะ อย่าคิด ตำรวจมันอยู่ไหนวะ แล้วนี่ก็คือ สถานีตำรวจหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไร มีธงแหละ ไม่รู้ครับทุกคน ตอนนี้ก็ต้องหาตำรวจให้เจอ เหมือนผมจะเจอแล้วใช่ไหมวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่รถตำรวจนะ ตรงไหนน่าจะมีตำรวจนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ลองยิงไปมั่วยังยิงไปดิ ขึ้นดาวแล้วทุกคน ขึ้นดาวแล้ว มาแล้วครับทุกคน เอาเลยครับ มาดิ ตำรวจก็สาด เอ้า โดนหมดทุกคน เกินนะครับ ตำรวจมา นี่สาดไปเลย สาดไปเลย มาดิครับ มาดิ ขอเก็บเงินก่อน ได้เงินด้วย มาดิครับตำรวจ เอาถ่ายรูปอะไร มา เนี่ย ยิง เนี่ย ยิงหัว เอา อยู่ไหน อยู่ไหนบ้าง อยู่ไหนบ้าง ตอนนี้3ดาวแล้วนะทุกคน เจอพาไป
Nope.
โดนตัวเองซะงั้นครับทุกคน วิ่งดีกว่า โอ้ย เอาดิทุกคน เฮ้ย นี่ เอาดิ มาดิครับ มาดิ ไหน มันจะมีเครื่องบินนะครับทุกคน ยิงใคร ยิงใคร ปาไป4ดาวครับ มาดิ นั่นเครื่องบินแล้วตรงนี้ มันเสกอาวุธขั้นเทพเลยเนี่ย เอา โดนทุกคน โดนว่ะมาดิ เอาลูกซองมานัด กลัวมาตะหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โดนไปดิครับทุกคน5 ดาวแล้วเฮ้ยหน่วย FBI ก็มาทุกคน เอ้าวิ่งดิ มาดิครับ มาดิครับ โดนยิงไปเต็มๆเลย FBI ไม่ใส่เกราะตายแน่มึง ตายไปโอ้โห6 ดาวทุกคน ถ้ารู้เป้าหมายของเราแล้วนะครับ เอากูจะตายแล้วเนี่ย เลือดลดเฉยเลย ไอ้พวกเนี้ย ยิงจากด้านบนได้นะ เราจากข้าง แต่ว่า ใช้เนี่ยไหนล่ะ เอากูจะแตกกูจะแตก สาดดิ สาดไปดิ สาดไปดิมา ใคร ยังไง ตรงไหนเอา มาดีครับ มาดีครับ อย่าให้ป่วนก็แล้วกัน เนี่ยเข้าแม่งโรงพักเลย มา ทำไงวะ เอา อะไรวะ <laughs> When you have a one level the local อ่านไม่ออก <laughs> แปลว่าอะไร ทุกคนให้มันเข้า เก็บ level วันต้องการ อะไรสักอย่าง เข้าได้แล้วทุกคนมา ไม่รู้ว่าข้างในจะทำอะไรเอ้ยโดนแล้วทุกคน เนี่ยอัดลูกซอง เนี่ย ป้าง ป้าง ทำไง ใครยิง ตายไปซะโอ้โหนัดเดียวแตก นี่ รู้จักพี่นิก2 นัดเดียวเปล่าไอ้น้อง อันนี้น่าจะเป็นคุกนะครับทุกคนนะคุก ลงไปคุก ไหนเฮ้ยทำอะไรกันวะเพื่อน โอ้โหคุณยายแก่ช่างโหดชะมัดเลยขอเกาะหน่อย คุณยายทำอะไรอ่ะ นี่คนยิงแม่งเลยไม่เป็นไร เป็นอะไรกันนักหนาวะโอ้โหอย่าตีกัน มาดี นัดเดียวจอ <laughs> ทุกคนบอกเลย โอ้ลูกกระสุนเยอะเพียบมาเลยครับจังหวะนี้ เราไม่ยิงผู้หญิงนะครับ อย่ายิงผู้หญิงทำไมต้องใช้ปืนด้วย โอ้ เกรงจริงหรือเปล่าเราเนี่ย ฮะ ดาบฟันโชว์เลยทุกคนนะ เนี่ย มาดิ โอ้ย ไม่ทันไม่ทัน โอ้ย เนี่ยตายตายมึงตาย เนี่ยก็ตายเนี่ยตาย ตามเลย มาดิ ดู ไม่ได้ทุกคน ต้องลูกซอง ปัง โอ้ หลบหลบไม่โดน โอ้ยโดนรุมทุกคน โอ้ยมึงจะรุมไปไหนวะ เนี่ย โอ้ผู้หญิงตายทุกคนผมทำผู้หญิงตายได้ไงโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษนะแม่นาง เฮ้ยเอาดิเอาระเบิดไปเกณฑ์ เอาไม่ เป็นไรวะ มึงตายมึงไปละไปละ เนี่ยกูจะตายคาโรงพักแน่เลย <laughs> ผมมันมาแต่ไหนแต่ไรมันทุกคน มาจากไหนกันบ้างเนี่ย โอ้ไม่หมดเลยทุกคนไม่หมดเลยหาที่หลบก่อน โอ้ หลบก่อนนะทุกคน หลบก่อนครับ เฮ้ย มาดิ โอ้มา มาดิ ยิงนะครับ เอ้ยโคตรเท่ทุกคน โอ้โห หลบไปยิงนี่ มาดิครับ ผมก็จะแตกนะครับ น่าจะไม่รอดนะครับ โอเคนะครับ การป่วนของเรา อ้าว รัวครับทุกคน หลบกันหลบกัน หลบแล้ว นี่เนี่ยงัดหัวไม่ต้องงัดยากเลยทุกคน เฮ้ย โอ้โหโดน <laughs> แตกได้ไงโอ้โห ภารกิจที่เราทำมานะครับสุดท้ายนะครับ ผมได้ออกมาจากโรงพยาบาลนะครับยังไม่ตายนะครับ โอ้โหถือว่าหมุนหัวกันแล้วนะครับ แค้นมากเลยนะครับโดนรุม โอ้โหนะครับ ถือว่าเราเป็นการป่วนนะครับผม เดี๋ยวผมขอป่วนอีกครั้งนึง ผมอยากได้ระเบิดครับทุกคน เดี๋ยวผมหาระเบิดอยู่ใน เนี่ยไหนวะ เนี่ยเจอแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง <laughs> ผมจะวางระเบิดตรงนี้นะ ปัง มีคนตายไหม แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งทุกคน เก็บเงินกันโอ้กูเป็นคนโคตรที่ไม่ดีเลยนะครับ คนไม่ดีเลยตำรวจ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ มันใช้ปืน แลกหมัดไหมล่ะมาแลกหมัดไหม เดี๋ยวผมจะลองนะครับมาแลกหมัดไหมล่ะ เนี่ย เจอไป ครั้งนี้เจอมากูดิไป โอ้โห เอาไงครับ ลุกขึ้นมา แล้วยอมให้จับดีกว่าโอเค อ่ะ โอเคครับก็เป็นเอาเป็นว่านะครับโดนจับไปเรียบร้อย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้คลิปนี้ไม่มีประโยชน์ไร้สาระอะไรเลย ไปละ <laughs> โคตรจะไม่มีอะไรเลย ก็ไปปวดโรงพักกันนะครับโอเคไป goodbye.